เนี่ยแต่ก่อนหัวกาแฟเนี่ยเป็นแบบเหมือนหน้าผากย่นๆอ่ะเหมือนแมวสฟิงค์อ่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วขนขึ้นแล้วนะครับ เย่ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลานเอสในรายการคนบ้าหมาบองทางช่องใจรี่และ108แชร์นะครับแม้ว่าชื่อรายการเนี่ยจะมีคำว่าหมานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับน้องโกโก้และกาแฟนะครับ เป็นกระต่ายที่พี่สาวของเรานำมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ไม่ดูแลเลยนะครับ <laughs> กลายเป็นเราที่ต้องดูแลนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้พบว่าน้องมีเหมือนเป็นโรคผิวหนังนะครับที่ศีรษะของน้องนะซึ่งโชคดีมากที่ได้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาอินเสิร์ตให้ดูเนาะแล้ววันนี้เราก็คาดว่าเอ้ยมันจะเป็นขี้เรื้อนแบบหมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่ใช่สัตว์ที่ อยู่ใน ไฟลัมปะไม่ใช่ <laughs> อยู่ใน division เป็นพืชช่างมันเถอะนะอยู่ในกลุ่มเดียวกับสุนัขแมวอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าน้องเป็นแบบเหมือนสัตว์ฟันแทะอะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือเป็น exotic pet นะฮะเป็นสัตว์แปลกนะครับที่สัตวแพทย์หลายคนเนี่ยก็ไม่สามารถทำหัตถการให้การรักษากับน้องได้นะฮะเช่นการทำหมันอะไรเงี้ยเนาะหมอที่ทำหมันหมาทำหมันแมวเงี้ยก็ทำหมันให้น้องไม่ได้นะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ <laughs> ประเด็นก็คือว่า โรคผิวหนังใช่ไหมแล้วเราก็มาคิดว่าเอ้ย มันจะเป็นขี้เรื้อนเหมือนหมาหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นขี้เรื้อนเราก็นึกถึงยาอยู่ตัวหนึ่งนะครับแน่นอนครับเป็นยาตัวเดียวที่แบบครองใจเรามา <laughs> ยาวนานนะนั่นก็คือ Bravecto นะครับคือ Bravecto เนี่ย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสามารถจัดการเรื่องของเห็บหมัดได้ใช่ไหมแต่ว่านะที่เนี้ยมันเป็นเหมือนลักษณะของขี้เรื้อนนะครับซึ่งขี้เรื้อนเนี่ยเอาจริงเราก็เคยทดลองนะครับเราก็พบว่ามันดีขึ้นนะครับสำหรับน้องหมาที่มีอาการเป็นขี้เรื้อนนะ เช่นเดียวกันนะครับเราก็เลยนึกถึงไอ้สองตัวนี้นะครับอ่ะสมมติว่ามันเป็นขี้เรื้อนจริงใช่ไหม แล้วกินยานั้นเราไม่หายเนาะแต่ว่าก็เป็นสัตว์แบบ เลือดอุ่นนะเนาะ เป็นสัตว์แบบมีเลือดมีเนื้อสุดท้ายมันก็คงจะมีปรสิตภายในเช่นเดียวกับหมานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทดลองนะครับซื้อ Bravecto มาให้น้องกินนะครับปรากฏว่าน้องหายนะครับเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแบบ ขนมันขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับตั้งแต่ก่อนเนี่ยตรงหูตรงขามันเนี่ยมันจะไม่สวยอย่างนี้นะครับ เหมือนอย่าง รูปที่ให้ดูประกอบนั่นแหละนะครับอ่ะก็เอามาเป็นไอเดียนะครับให้กับเพื่อนๆนะฮะว่า กระต่ายเนี่ยก็สามารถกิน Bravecto ได้เช่นเดียวกันนะครับใช่เพราะว่าข้างกล่องเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะซึ่งกระต่ายก็เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม ไม่ได้ออกลูกเป็นไข่นะ Bravecto มีจำหน่ายหลายขนาดนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือ 5 ขนาดเนาะ แล้วก็จากประสบการณ์ในการซื้อมาให้ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือว่ากระต่ายทานเนี่ยนะครับ เขาจะจำหน่ายในราคาที่เท่ากันทุกไซส์เลยนะครับ ดังนั้นในฐานะคนที่แบบ budget อย่างเรานะฮะ ตระหนี่ถี่เหนียวใช้เงินเป็นอย่างเรานะครับ ก็แนะนำให้ซื้อแบบขนาดใหญ่ที่สุดมาเลยเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่เลี้ยงสัตว์หลายตัวนะครับ ก็เอามาแบ่งให้น้องกินตามน้ำหนักของน้องนะครับ นะจะได้เป็นการคุ้มค่าเงินนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ กับน้องโกโก้และน้องกาแฟครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เนี่ยแต่ก่อนหัวกาแฟเนี่ยเป็นแบบเหมือนหน้าผากย่นๆอ่ะ เหมือนแมวสฟิงค์อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วขนขึ้นแล้วนะครับ เย่